สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันนภันธ์ไพรพันธ์และทีมงานสวทภูเก็ตค่ะพากันมาอยู่ที่เทวาลัยพระพิฆเนศของจังหวัดภูเก็ตแห่งแรกเลยทีเดียวค่ะอยู่ในพื้นที่ตำบลราไวย์วันนี้ดิฉันอยู่กับพี่เก๋นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดิฉันพามาอยู่ที่นี่เพื่ออะไรและจะมีงานอะไรไว้รอต้อนรับนักท่องเที่ยวสวัสดีค่ะพี่เก๋คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
อยากให้พี่เก๋แนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับพี่น้องประชาชนนิดนึง
ดิฉันนางสาวประภัสสรมีปานะคะ เป็นผู้จัดสร้างเทวาลัยพระพิฆเนศศรีคณปติ หาดราไวย์ภูเก็ตค่ะ
ค่ะวันนี้มีการแถลงข่าวค่ะมีการจัดงานพระพิฆเนศ ในแบบแห่งยิ่งใหญ่เลยแล้วก็ล้อมาจากประเทศอินเดียแบบอย่างชัดเจนเลยในวันที่เท่าไหร่แล้วเป็นงานอะไรคะ
เทศกาลคเณศจตุรถีซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวอินเดียมายาวนานอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ พร้อมกับเราได้จัดสร้างที่นี่ แล้วเทศกาลคเณศจตุรถี10 วันนี้ซึ่งเป็นเทศกาลที่สำคัญอย่างที่กล่าวไปอะค่ะ ทางวัดก็ได้ ให้เราได้ร่วมจัดงานนี้ร่วมกันด้วยใน10 วันนั้น ซึ่งจะตรงกับทางอินเดียเลย ในวันแรกเป็นวันที่ 27 สิงหาคม คือเดือนหน้านี้ ทางเทวาลัยเนี่ยจะอัญเชิญองค์เนี่ยค่ะไปร่วมแห่ที่ภูเก็ตในเมืองค่ะภูเก็ตทาวน์รอบเมืองนะคะ
เหมือนกับการเปิดตัวในเรื่องของ เทวาลัยด้วยแล้วก็องค์พระพิฆเนศในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้ค่ะก็ได้เชิญพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อมาร่วมแถลงข่าวเพื่อประชาสัมพันธ์บอกกล่าวงานคเณศจตุรถีในวันที่ 27 สิงหานี้ที่จะจัดอย่างยิ่งใหญ่ต้อง คาดว่า ยิ่งใหญ่ในไทยแลนด์ตั้งใจว่าจะเป็นงานใหญ่ของระดับประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากงานแล้วการจัดสร้างเทวาลัยแล้วอาจจะดูเหมือนของส่วนบุคคลนิดหนึ่งแต่ด้วยความเจตนาจริงๆอย่างที่เคยกล่าวก่อนหน้านี้หลายๆสื่อ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเจตนายังไงกับการสร้างเทวาลัยในครั้งนี้
เริ่มต้นจากความศรัทธา
ค่ะ
คือศรัทธาค่ะศรัทธามานานละ20 กว่าปีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมๆกับเดินทางสักการะ พระองค์ด้วยในอินเดีย แล้วก็ กลับมาดูจากสิ่งที่ได้สิ่งที่ไปมา
อือฮึ
กับสิ่งที่ได้จนถึงทุกวันนี้คือ มันไม่ได้จากความสามารถเราอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อือฮึ
มันมากับหลายๆสิ่งหลายอย่างในที่กล่าวถึงเนี่ยการเดินทางท่องเที่ยวกับสักการะ ก็ได้ท้ายสุดก็มาพบพระองค์นี้อีกพระองค์หนึ่ง เห็นแล้วสะดุดคือสะดุดว่าโอ้ต้องมีรู้อย่างเดียวว่าต้องมีที่ภูเก็ตจะต้องมีนะคะแค่ตรงนั้นเลยเสี้ยวนาทีตรงนั้นเลย
อือฮึ คำว่าที่ภูเก็ตต้องมีไม่ใช่เพื่อตัวเราแล้ว
ภูเก็ตค่ะ
ความหมายตรงนี้คือเพื่อภูเก็ต
ภูเก็ตค่ะ ต้องใช้ว่าตั้งใจทำให้
อือฮึอือฮึ
ภูเก็ตอย่างที่บอกค่ะว่าที่นี่จะสร้างไว้ให้เป็นสมบัติคนภูเก็ตใครจะเข้าใครจะออกใครจะมา
อ่าฮะ
หาก ในแต่ละวันเราเห็นปัญหาตรงไหนยังไงเราจะแก้ เช่นแม้กระทั่งเรื่องลานจอดรถอะไรเงี้ยค่ะเราจะทำทุกอย่างให้มันสมบูรณ์ที่สุด
อือฮึ
ไม่รับเงินบริจาคในระหว่างเราจัดสร้างนี่ค่ะเพื่อให้ทุกอย่างมันดู smooth ในสิ่งที่เราอยากจะทำมากน้อย ว่ากันอีกทีนึงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีอยู่ส่วนหนึ่งที่คุณเก๋มักจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าการสร้างเทวาลัยการจัดกิจกรรมต่างๆหรือการจัดงานเทศกาลจะเป็นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจให้พื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ทีนี้ค่ะเทศกาล10 วัน เก๋ก็เชื่อว่าคนไทย มากกว่าครึ่งรู้จักอยู่แล้วพระพิฆเนศ
ค่ะ อือฮึอือฮึ
แล้วมากกว่าครึ่งรู้จักแน่นอนคือเทศกาลคเณศจตุรถี
อือฮึ
ใน365 วันถ้าภูเก็ตเราจัดงานคเณศจตุรถีอีก10 วันเราจะมีรายได้มาอีก10 วัน
อ่า
ใช่ไหมฮะ แล้วถามว่ามันก็คงไม่ใช่10 วันแน่ๆก่อนหน้านั้นหลังจากนั้น แต่ก็จะเป็นผลพลอยจากการจัดเทศกาลให้คนได้มาอีกเรื่อยๆใน 365 วันเก๋ก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะหนึ่งที่เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อือฮึ
สองจะต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคนคงไม่ได้แค่มากราบไหว้ก็เชื่อว่าคนต้องมาชมคนต้องมาดู ไม่ใช่แค่คนไทยแม้กระทั่งต่างชาติแล้วเราเชื่อว่าเราจะสามารถนำเทวาลัยด้วยเทศกาลคเณศจตุรถีที่จะจัดอย่างยิ่งใหญ่นี้ไปประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้รู้ว่า
อือฮึ
ใน1 ปีภูเก็ตมีนี่หรือภูเก็ตมีสถานที่แห่งนี้
อืม
คือ เก๋เชื่อว่าอย่างอื่นเรามีครบหมดแล้วในภูเก็ต ก็คงจะเหลืออีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่มีที่ สวยงามสะดุดตา ให้คนอยากมาเที่ยวเก๋ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คนอยากมาสักการะอย่างเดียว
อ่า
คนทุกคนใครมาต้องมาเที่ยว
ถ้าสรุปใจความสำคัญจากคุณเก๋ได้ก็คือความสวยงามความศรัทธาที่ตัวเองมีอยากจะผลักดันให้เป็นจุดหนึ่งในการที่จะต้อนรับผู้มาเยือนให้ได้มีความสุขในการที่มาที่แห่งนี้
ใช่ค่ะ มีมาแล้วมีความสุข
รบ
<laughs> มาแล้วได้เห็นสถาปัตยกรรมที่สวยๆรวมๆกับการพักผ่อนซึ่งในพื้นที่นี้
อือฮึ
ไม่ใช่แค่ตรงนี้ไปเดินเล่นเราอยากจะโปรโมทหาดราไวย์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ของส่วนรวม อยากจะโปรโมทหาดในหานซึ่งจากที่นี่5 นาที10 นาทีอยากจะโปรโมทแหลมพรหมเทพจากนี่5
อือฮึ
นาทีอยากจะโปรโมทหาดยานุ้ยท่าเรือฉลองเก๋อยากจะโปรโมทด้วยจุดชมวิวอยากจะโปรโมทอยากให้ connect ว่าอ๋อจุดชมวิวจาก ที่จุดชมวิวการนมาที่นี่10 นาทีนะคะคุณออกจากเทวาลัยคุณไปเที่ยวที่นู่นนะคะคุณออกจากเทวาลัยคุณไปแหลมพรหมเทพนะคะตอนเย็น มันไม่ใช่แค่ connect สถานที่แห่งนี้
อือฮึ
ตั้งใจว่าจะ connect ในหลายๆอย่างในพื้นที่ราไวย์ด้วยอย่างเงี้ย
เป็นการเพิ่มจุดแลนด์มาร์คเป็นการเพิ่มจุดเช็คอินและเป็นการเพิ่มจุดพักใจให้กับพื้นที่ราไวย์และก็จังหวัดภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
มุมมองจุดนี้ค่ะไม่ใช่เพียงแค่สถานเขาเรียกว่า สถานที่แห่งความศรัทธาของ มุมใดมุมหนึ่งแต่เราอยากจะเปิดกว้างให้คนที่มีความสนใจเข้ามาสัมผัสก่อน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วส่วนความศรัทธาจะตามมาในอนาคต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวแบบ365วันอย่างที่พี่เก๋บอกว่า
จะต้องมีค่ะ
ไม่ใช่แค่ฤดูกาลเลยแต่
จะต้องมี จะต้องมีทุกวัน
สามารถรองรับได้แบบ365 วันควรจะต้องให้พี่เก๋บอกแล้วค่ะว่าณสถานที่แห่งนี้เราสามารถรองรับผู้มาเยือนได้ปริมาณเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือ เฉลี่ยต่อวันนะคะ คือการเข้าออกมันโฟลว์อยู่แล้ว
อ่าฮะ
เก๋ว่าแตะหลักพันอย่างเงี้ยแตะหลักพัน แล้วที่เก๋สร้างเราไม่ได้สร้างแค่ให้มีแค่เทวาลัยนะเราสร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นเช่น แต่ถ้าไปดูห้องน้ำทำไว้ให้ดีเลยเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนสะดวกมีร้านอาหารมีร้านกาแฟมีกาแฟแมวอย่างเงี้ยมีลาไวปาร์คให้เด็กๆราคาคนไทยค่ะ
อืม
จับต้องได้
อ่าฮะ
ไม่ได้ชี้เป้าที่สำหรับนักท่องเที่ยวเช่นอาหารลาไวสตาร์บัคมีท็อปมี ร้านอาหารญี่ปุ่นมีร้านเสื้อผ้า เก๋ก็เชื่อว่าจะกระตุ้นนักท่องเที่ยวไม่ได้อยากให้ทุกเราไม่อยากใส่ไปว่าอู้มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ค่ะมาคุณจ่ายเงินค่าแท็กซี่มา500 บาทสมมติถ้าจากกะลน แต่คุณได้มากกว่า500 บาทที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นหนึ่งมุมมองในการพัฒนาพื้นที่เพื่อที่จะให้เป็นแหล่งพักใจแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเช็คอินแหล่งจับจ่ายใช้สอยแบบสากลที่จะรองรับทุกพื้นที่คนทั่วไปจากทั่วทุกมุมโลกมาณพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตในพื้นที่ตำบลราไวย์เอาละค่ะในช่วงสุดท้ายอยากจะให้พี่เก๋ประชาสัมพันธ์หรือเชิญชวนเข้ามาร่วมงานเทศกาลพิฆเนศจตุรถี
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
พิฆเนศจตุรถีในช่วงวันที่ 27 สิงหาคมเป็นต้นไปอยากจะทิ้งท้ายในช่วงนี้ก่อนละค่ะ
ค่ะ ก็ หากผู้หลักผู้ใหญ่หรือพี่น้อง ท่านไหนได้เห็นสื่อนี้นะคะฝากช่วยประชาสัมพันธ์ เราไม่ได้ว่ากระตุ้นการท่องเที่ยวของภูเก็ตเก๋ก็เชื่อว่ามันคือการกระตุ้นการท่องเที่ยวของเมืองไทยด้วยในช่วงเทศกาล คืออย่าว่าแต่พนักงานค่ะเดินทางมาทุกทั่วสารทิศใช่ไหมคะจากต่างจังหวัดเพื่อมาทำงานที่นี่ออกไปทำงานที่จังหวัดอื่นเนี่ยเก๋เชื่อมัน flow ให้ประเทศไทยและอยากจะขอช่วยความร่วมมือจากหน่วยงานภาค ธุรกิจอื่นโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ใส่ไปในเส้นทางการท่องเที่ยว attract คนอ่ะคุณมาที่นี่คุณได้อะไรคุณ ที่นี่คือสถานที่แห่งใหม่ หลายๆอย่างนักท่องเที่ยวที่มาทุกปีอาจจะเห็นละ5ที่10ที่ในภูเก็ตนะแต่ปีนี้ นักท่องเที่ยวจะเห็นสิ่งใหม่ อาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากมายแต่ก็ยังบอกค่ะว่าคือสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะยิ่งที่ทุกคนไม่ได้มานั่งร่วมอยู่ในพิธีไงค่ะเก๋ว่าเชื่อว่าทุกคนก็นั่งแล้วหลงรักอยากจะรู้ว่านั่นคืออะไรครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้
เอาละค่ะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตใครที่ยังไม่เคยมาเยือนลองแวะมาสัมผัสกลิ่นอายของ เขาเรียกสถาปัตยกรรมสถานที่เคารพศรัทธาพระพิฆเนศของคนในอินเดียและก็ตอนนี้มาอยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแล้วอีกหนึ่งส่วนคืองานเทศกาลค่ะคเนศีจตุรถีค่ะใครที่อาจจะยังไม่ได้เคยสัมผัสเหมือนเองไม่เคยได้สัมผัสก็ช่วงระหว่างนี้เรามาสัมผัสได้ที่นี่และรอชมเทศกาลเริ่มตั้งแต่
ค่ะ คเณศจตุรถ ค่ะ ยิ่งใหญ่
27 สิงหาคม
ค่ะ สิงหาคม
บอกได้เลยว่ามีอะไรหลากหลายแล้วก็เน้นย้ำความยิ่งใหญ่และก็ไม่แตกต่างจากอินเดียเลย
ยิ่งใหญ่ค่ะใช่ค่ะ ยิ่งใหญ่ค่ะ ไม่แตกต่างค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยากจะ ชมในวันที่ 27 สิงหาคมเป็นต้นไปอย่าลืมปักหมุดและก็ศึกษาเส้นทางศึกษาข้อมูลได้ในพื้นที่ของจังหวัดวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เก๋เป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนั้นติดตามนะคะว่าในส่วนนี้ไปแล้วก็เทศกาลจะมีอะไรกันบ้างดิฉันนภาพันธ์ปลายผ่านแล้วก็พี่เก๋นะคะคงจะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ